สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับผม ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดหนึ่งทางช่องดูดีๆมีฮี Channel นะครับผม ก็จะเป็นคลิปแรกของวันนะครับ เป็นคลิปแรกของวันก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นสูตรเด่นบนนะครับ ส่วนมากมาบนนะครับผม นานๆทีจะลงล่างนะครับ นานๆทีจะลงล่าง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมา หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมเราก็จะใช้ หลักหมื่น บวกหลักพันบวกหน่วยบนนะครับ บวกได้เท่าไหร่เราก็มาบวก3คงที่นะครับผม เราก็มาบวก3คงที่นะครับ งวดที่ผ่านมา รางวัลที่1หลักแสนก็คือ6นะครับ หลักหมื่นก็คือ2หลักพันก็คือ0หลักหน่วยก็คือ4นะครับ เอ้ยหลักร้อยคือ4หลักหน่วยคือ0หลัก10คือ0ครับหลัก10คือ0หลักร้อยคือ4หลัก10คือ0หลักหน่วยคือ5นะครับผม เราก็จะใช้หลัก หมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนนะครับผม ก็2บวก5ได้7นะครับ2บวก5ได้7 0นี่เราตัดไปเลยนะครับไม่มีค่านะครับผม2บวก5ได้7 7บวก3คงที่เราก็จะได้0นะครับผม ทีนี้เราก็มาลบ1นะครับผม บวก1ลบ1นะครับผม0ลบ1ก็จะเหลือ9นะครับผม0บวก1ก็จะได้1นะครับผม งวดวันที่1 08 2565เราก็จะได้เลขเด่นบน901นะครับผม901ก็ปรากฏว่า9นะครับ เข้าที่หลัก10บนนะครับผมสำหรับ1ตัวนี้ไป ลงล่างนะครับก็เป็นผลพลอยได้นะครับผม ส่วนมากแล้วจะ เข้าบนมากสุดนะครับมากสุด ก็จาก19งวดนะครับผม ก็ เข้า18งวดหลุด1งวดนะครับที่หลุดก็หลุดไปล่างนะครับผมสำหรับสูตรนี้ ทีนี้เราก่อนที่เราจะไปดู ประจำงวดของวันที่16 08 2565นะครับผม เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรนะครับผมเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่16 08 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรสูตรจะเดินต่อได้หรือไม่ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมสูตรเข้าได้ก็ มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับเรามาดูประจำงวดวันที่ 16 08 2565 นะครับผม รางวัลที่ 1 ออก 4 3 6 5 9 4 นะครับ4 3 6 5 9 4 หลักพันคือหลักหมื่นคือ 3 หลักพันคือ 6 นะครับหลักหน่วยล่างคือหลักหน่วยบนคือ 4 นะครับผม ก็4บวก6ก็จะได้ 10 10บวก3เราก็จะได้ 3 นะครับผมได้ 13 นะครับ3บวก3คงที่เราก็จะได้ 6 นะครับผม6ลบ1ก็จะได้ 5 นะครับผม6ลบ1ก็จะได้ 5 6บวก1ก็จะได้ 7 นะครับผมประจำงวดวันที่ 16 05 08 2565 นะครับผม เราก็จะได้เลขเด่นบน 5 6 7 นะครับผม 5 6 7 มา 1 ตัวแน่นอนนะครับผม สำหรับสูตรนี้ 19 งวดเข้าบน 18 อีก 1 งวดหลุดนะครับงวด อีก 1 งวดหลุดไปลงล่างนะครับผมไปลงล่าง แคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมชอบ 5 6 นะครับผม ทีนี้เรามาดูสูตรที่ 2 กันนะครับผมก็ เด่นบนเหมือนกันนะครับเด่นบนเหมือนกันนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็ได้ 5 6 7 นะครับ 5 6 7 5 ก็เข้าบนนะครับผมงวดที่ผ่านมา หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับเราจะใช้ 3 ตัวบนนะครับมาเป็น เกณฑ์ในการคิดคำนวณนะครับผม step แรกนะครับเราดึงหลักร้อยลงมาวางไว้เลยนะครับผม step ที่ 2 เราก็ใช้หลัก 10 บนบวกหน่วยบนนะครับบวกได้เท่าไหร่เราก็มาพักตัวเลขไว้นะครับผมสำหรับสูตรนี้เราจะมีเลขคงที่ 3 4 นะครับ 3 4 4บวก3ได้ 7 นะครับ5บวก4ได้ 9 นะครับผม7บวก9ก็จะได้ 6 นะครับผมก็ลบ1บวก1เหมือนกันนะครับผม6ลบ1ก็จะได้ 5 นะครับ6บวก1ก็จะได้ 7 นะครับผมงวดที่ผ่านมา ได้ 5 6 7 นะครับ 5 6 7 ก็ 5 เข้าบนนะครับผม เข้า ที่หลักร้อยบนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ทีนี้เรามาดูประจำงวดของวันที่ 16 08 2565 กันนะครับว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้เลขอะไรนะครับผม อันนี้เลยนะครับอันนี้เลย3ตัวบนออก5 9 4นะครับผม เราก็ดึงเลข5มาพักไว้เลยนะครับหลักร้อยนะครับผม หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกได้เท่าไหร่เราก็มาพักตัวเลขไว้นะครับผม มาพักตัวเลขเอาไว้นะครับ4บวก9ก็จะได้13นะครับได้13 3บวก4ของที่ก็จะได้7 5บวก3ของที่เราก็จะได้8นะครับเราก็จะได้8 8บวก7ได้15นะครับ8บวก7ได้15 5ลบ1ก็จะได้4 5บวก1ก็จะได้6นะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับเด่นบนนะครับเราก็จะได้4 5 6นะครับ4 5 6ถ้าจับชนนะครับก็จะชนกับสูตรนี้5กับ6นะครับ7เป็นตัวรองนะครับ7เป็นตัวรอง สำหรับสูตรนี้4เป็นตัวรองนะครับผม4เป็นตัวรอง หรือว่า4จะมาอีกก็มีโอกาสนะครับถ้าไม่มาบนก็มาล่างนะครับ4เป็นไปได้นะครับ4ก็ยังเด่นอยู่นะครับผม4ก็ยังเด่นอยู่ อันนี้คือเลขดับคู่โต๊ดนะครับ เลขดับคู่โต๊ดประจำงวดวันที่ 16/08/2565 นะครับผม ให้ดับไว้อยู่คู่โต๊ดที่14นะครับ14ก็จะได้0 1 4 1 2 4 1 4 5 1 4 8นะครับ1 3 4 1 4 6 1 4 7 1 4 9นะครับผมดับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับประจำงวดวันที่ 16/08/2565 นะครับผม อันนี้ก็เป็นดับคู่โต๊ดเหมือนกันนะครับผมดับคู่โต๊ด ที่59นะครับ59ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับ เราก็จะได้0 5 9 1 5 9 2 5 9 3 5 9 4 5 9 5 6 9 5 7 9 5 8 9นะครับผม589นะครับ ดับคู่โต๊ดประจำงวดวันที่ 16/08/2565 นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลงวันที่ให้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม5กับ9นะครับ เป็น เลขดับคู่โต๊ดนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิต เป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม